สวัสดีครับ คลิปนี้ที่มา ลกหญ้าออกจากข้างต้นหอมเนาะครับ เป็นหอมแพรหรือว่าหอมแบงครับพี่น้อง ที่ซื้อมาจากตลาดคลองถม ก็ปลูก หลายมื้อแล้ว ก็เป็นหูบเขียวอยู่ หญ้ากำลังขึ้น หญ้าก็งามไปตามหอมพี่น้อง สิลกออกแล้วก็ ทำการพรวนนะพี่น้องพรวนดินเนาะ ก่อนที่รับชมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยของหนุ่มตั้มบ้านนาครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ มาลกหญ้านำกันครับ มาเด้อครับมาลกหญ้านำกัน ออกข้างต้นหอม นกเขาก็หลายอีหลีพี่น้อง นกเขาฮ้องนำทุ่งนำท่าพี่น้อง ลกหญ้านี่ต้องให้มันได้รากขึ้นมานำพี่น้อง มัน จั่งค่อยสิบ่เกิดขึ้นมาอีกพี่น้อง ว่าหญ้ามันหัด หญ้าบ่หัดนี่มันสิใหญ่เร็วกว่านี้อยู่ หญ้าหัดหญ้าหลายโพด ก็ลกหญ้าออกเรียบร้อยแล้วก็สิมาใส่ฝุ่นแล้วก็พรวนจั่งค่อยสิรดน้ำนะพี่น้อง ถ้ารับชมนำกันต่อไปนะพี่น้อง นี่พี่น้องฝุ่นเนาะ ฝุ่นนี่แห้ง เห็นบ่นี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยเนาะ หลังจากใส่ฝุ่นเรียบร้อยแล้วก็สิมาพรวนนะพี่น้อง พรวนดินจั่งค่อยสิรดน้ำ ก็พรวนเรียบร้อยนะพี่น้อง ก็สิมารดน้ำเนาะ บัวหนึ่งก็พอพอดีนะพี่น้อง หลังจากรดน้ำหอมแล้วก็สิมาเบิ่งผักต่อนะพี่น้อง เป็นผักสลัดนะพี่น้อง ก็ได้ประมาณสิบเอ็ดมื้อเนาะที่เคยถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็เป็นหูเขียวดีอยู่ รดอันน้ำหมัก สามมื้อรดเที่ยหนึ่ง กับใส่ฝุ่น คันพอฝุ่นนี่เขาก็สิเป็นรูปใบอั่นบ่แข็งปานใดใบอ่อนอ่อนอัวๆเนาะพี่น้อง เขียวดีคักอีหลี ได้ สิบเอ็ดมื้อแล้วที่เคยถ่ายเบิ่งอยู่ ยิ่งหนาวเท่าใดยิ่งงามผัก เป็นสลัดใบยา นี่นานหนึ่งพี่น้อง ใบมุ่งกันเลย งามคักอีหลี ใบยาวยาว นะ ใบยาวคักอีหลีพี่น้อง หลังจากเบิ่งผักแล้วก็สิมา เบิ่งมะเขือต่อนะพี่น้อง สิปลูกได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว กำลังอั่น แตกยอดออกมาใหม่พี่น้อง เขียวเขียว เป็นมะเขือคาดว่าอาจสิเป็นมะเขือขาวพี่น้อง มะเขือพันธุ์เจ้าพระยาพี่น้อง เห็นบ่ออกดอก ก็ใส่ฝุ่นนั่นขี้งัวนะพี่น้อง แต่ช่วงปลูกเนาะ ก็ได้เดือนหนึ่งแล้ว ขี้งัวที่มันบ่เหม็นนะพี่น้อง เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยแล้ว เขียวดีอีหลี ก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อ กดติดตามมันช่อง น้อยๆของหนุ่มตั้มบ้านนา กดติดตามกดไลค์ หรือว่าสั่นกระดิ่งให้พร้อมเด้อพี่น้อง สิบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ